สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย นะครับผม สีดำเหลืองล้อแม็กนะครับ เดิมๆสวยมากนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีเดิมสวยนะครับ สีเหลืองนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลย แฮนด์เดิมๆนะครับผม ไมล์ให้มา ไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ กุญแจให้มาสองดอกนะครับ เครื่องยนต์นะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ตัวท่อนะครับมีผ่ามานะครับ โช้คเดิมๆล้อยางเดิมนะครับ ดอกยางเหลือๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันท่อไม่ลั่นมากนะครับผม เครื่องยนต์ดีนะครับ เงียบๆพร้อมใช้งานนะครับ ตัวรถโดยรวมสะอาดดีนะครับผม สีสดๆเลยคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ